สวัสดีครับ สายตีมิวสิคครับผมอยู่กับวินเทจสวยๆกันต่อนะ อ่า เอฟ จี สามศูนย์หนึ่ง บี นะครับผมสวยตัวนี้เดี๋ยวขออนุญาตเล่นเสียงให้ฟังก่อนตัวนี้ผมขึ้นเป็นสายเบอร์สิบให้นะจริงๆอยากขึ้นเบอร์สิบเอ็ดให้มากเลยแต่ว่าลำผมลำบากต่อการเล่นพอดีว่านิ้วผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เดี๋ยวรอให้หายดีก่อนผมขึ้นเป็นสายเบอร์สิบเอ็ดให้ทุกตัวเลย <laughs> แต่จริงๆเบอร์สิบก็เล่นดีมันนิ่มมือดีนะครับผมเอาไปเล่นเถอะเบอร์สิบ สิบเอ็ดเล่นได้หมด โอ้เล่นง่ายมากเลย คือผมเคยเล่นแต่พวกกีตาร์สายเบอร์ใหญ่พอมาจับเบอร์สิบแล้วมันก็ <laughs> นิ่มมาก โอเคก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม เสียงดีครับ Yamaha เล่นไปเถอะ ผมแนะนำให้นะเอาไปเปลี่ยนสายหาสายดีๆใช้พวกสาย Elixir พวก D'Addario Martin อะไรพวกนี้ก็ได้เล่นเบอร์สิบเอ็ดถ้าใครกลัวเจ็บนิ้วก็เล่นเบอร์สิบก็พอจริงๆมันไม่ไม่หนีกันมากถ้าใครชอบเนื้อเสียงดุดันกระพือก็ เป็นเบอร์สิบเอ็ดไปเลยนะครับผมแต่จริงๆเบอร์สิบก็เล่นมันก็ดีมันเล่นได้ยาวมันไม่เจ็บนิ้วนะครับผมอ่าลองดูแต่อันเนี้ยสายที่ผมใส่ให้มันเป็นสาย standard ธรรมดานะครับผม โอเค ก็เนื้อเสียงก็อยู่ที่ประมาณนี้ ตัวนี้ผมแจ้งไว้ก่อน เห็นบิดไหมเอ่ย จริงๆถ้าผมไม่บอกลูกค้า ลูกค้าก็ดูไม่ออกหรอกว่าว่าบิดอะปาดมา คือแบบเนี้ยกีตาร์บางตัวบางบางคนเขาเล่นอ่า touching อาจจะสูง แต่จริงๆมันก็ไม่ได้สูงมากหรอก ก็มาตรฐานของมันก็อยู่ที่ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด ไม่เกินไม่เกิน สามจุดห้า ถือว่าไม่สูงครับผม เพราะว่าฝรั่งเขาเล่นอ่ะก็ touching คือกีตาร์มันเป็นกีตาร์ชาวฝรั่งเล่นนะครับผม ฝรั่งเขาจะเล่นสายสูง อย่างตัวเนี้ย เจ้าของเดิมเขาอาจจะไปปาดบิดมานะครับผม แต่ดีนะ ผมก็ปาดบ่อยนะ ผมทำให้ลูกค้าเยอะมากนะครับ ลูกค้าก็เอามาทำกันเรื่อยๆ บางทีพวกกีตาร์ใหม่ๆอ่ากีตาร์ตัวแพงๆ บางทีบิดมามันค่อนข้างที่จะหนา บางทีเขาเขาก็ปาดเขาปาดกันเยอะ ไม่มีผลกับเสียง อ่า แต่ถ้าใครซีเรียสเรื่องพวกแบบนี้ปล่อยผ่านได้เลย แต่ถ้าใครสายลุยก็มาทางนี้ครับผม โอเค เนี่ย สวยครับ ดูไม่ออกนะ แต่ผมเป็นช่าง ผมถึงดูออกไง ผมก็แจ้งนะครับผม อ่า กีตาร์ทุกตัวผ่านมือจากผมไปอ่ะ มีตำหนิมีอะไรตรงไหน ผมจะแจ้งทุกจุด เราไม่มีการปิดกันนะครับผม เท่าที่ผมจะดูออกนะครับผม แต่ถ้าถ้าคนที่จับกีตาร์มาเยอะๆ ก็จะรู้ว่ากีตาร์ตัวนี้ทำอะไรมาบ้าง อ่า จริงๆ ผมไม่บอกลูกค้าก็ได้นะ <laughs> โอเค เนี่ย สวยครับ สวย อย่าไปซีเรียสมันนะครับผม เห็นไหม อ่า แต่จริงๆดูแทบไม่ออกเลย มา ตัวต่ออ่าผมไล่ให้ดูตั้งแต่หัวเลยนะครับผม อ่า หัวสวยเลย ตามนี้เลย binding รอบหัวสวยนะครับผม อ่า ลูกบิด Yamaha เดิมๆของมันเลยนะครับผม ขอบข้างๆไม่ค่อยมีริ้วรอยหรอก อ่า ไม่ค่อยถลอกเท่าไหร่ สวยๆ อาจจะมีพวกอ่าสะเก็ดถลอกตรงนี้นิดหน่อย เนี่ย ประมาณนี้ เล็กๆน้อยๆ เห็นไหมเอ่ย สังเกตดูด้วยนะ อ่า ตรง ตรงนี้ด้วย อ่า แค่นี้แหละ ตัวนี้สายลุยนะ กีตาร์ตัวนี้ <laughs> โอเค จริงๆตัวนี้ก็เขาเล่นกันก็มีหกกว่าแล้วนะครับผม เกือบเจ็ดแล้ว ตรงนี้ด้วยนิดหน่อย ไม้หลังเป็นโรสวูดสวยมาก อ่ะ ให้ดูลายไม้ช้าๆก่อน นี่ลายไม้ลึกเลยนะครับผม ลายลึกเข้าไปข้างในเลย สวยครับสวยตัวนี้สวย ให้สำหรับคนที่สายลุยแล้วกันนะครับผม โอเค ประมาณนี้ อ่ะ ด้านหน้า สวยเลยด้านหน้ามันก็อาจจะมีพวกเอ่อตรงไหนบ้างอะ ขนแมวตรง pickguard แล้วก็พวกเอ่อรอยสะกิดของอ่าเสี้ยนไม้ธรรมชาติกีตาร์หลายสิบปีมันก็ต้องมีบ้างนะครับผมอ่ะลูกค้าดูไปด้วย อ่าโอเค ที่เขาทำ bridge มามันก็ดีนะการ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 เอ่อแต่ง bridge เพราะว่า อ่าเขาเรียกอะไรนะ touching มันต่ำแล้วก็เล่นง่าย ตัวนี้ touching เอาลงจริงๆมันเอาลงอีกได้นิดนึงนะครับผม touching อยู่ที่ สองจุดห้า พอดีเป๊ะเห็นไหมมาตรฐานของกีตาร์เลย สองจุดห้า นะครับผมโอเคคือจริงๆถ้าเป็นพวกผมเล่นอ่ะพวกผมก็จะเล่นส่วนใหญ่ลูกค้าผมอ่ะหลายๆท่าน เขาจะเล่นอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด เพื่อที่ไม่ให้หางเสียงมันจะหายไปนะครับผม เออผมให้ลืมดูอ่าเนี่ยมี ตรงตรงนี้บอกไปแล้วยังเมื่อกี้น่าจะบอกไปแล้วโอเคเมื่อกี้เพิ่งเห็นอ่าแล้วก็พวกขอบข้างๆอะไรตรงนี้นิดๆนิดหน่อยนะครับผมอย่าไปซีเรียสมัน อ่าอะไรประมาณนี้ โอเคประมาณนี้แหละจริงๆก็สภาพดีสภาพสวยเลยแหละ ตัวนี้เอาไปเลย ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ท่านใดสนใจทักแชทส่วนตัวได้เลยนะครับผมเนี่ยอย่างพวกกีตาร์สายลุยแบบนี้ สามารถติดพวกระบบไฟฟ้าก็ได้นะแต่ถ้าใครไม่ไม่ไม่ได้เล่นต่อเข้าตู้ เอ็ม เราก็ไม่ต้องไปติดก็ได้นะครับผมโอเค เสียงดีครับสามศูนย์หนึ่งเล่นเลยเสียงดีมาก สามศูนย์หนึ่งนะไม่ใช่สามหนึ่งศูนย์นะลูกค้าชอบสับสนมันมีลูกค้าอายุเยอะท่านหนึ่งเมื่อเมื่อไม่กี่อาทิตย์นี้แหละนะครับผมโอ้ยเขาขายกันแค่ สามพัน กว่าบาทหืมอะไรเหรอ สามพัน กว่าบาท เขาไปดู เอฟ สามหนึ่งศูนย์ มันไม่ใช่ สามพัน กว่าบาทมันซื้อไม่ได้แล้วทุกวันนี้สามหนึ่งศูนย์ก็ สี่พัน กว่าแล้วใช่ไหมน่าจะสี่กว่าสี่กว่าเกือบห้าแล้ว <laughs> แต่ถ้าขายเอามาขายทอดตลาดจริงๆอ่ะ เขารับซื้อไม่เกิน สองพันห้าร้อย นะครับผมแต่งานพวกนี้ต่อให้เราซื้อราคาแค่ไหนเราก็ขายได้ราคานั้นเพราะว่ามือหนึ่งมันไม่มีผลิตแล้วต้องดูดูให้ดีสามหนึ่งศูนย์กับ เอฟ จี สามศูนย์หนึ่ง มันคนละตัวกันนะครับผมมันไม่ใช่ตัวเดียวกัน โอเคสนใจก็ทักแชทกันเข้ามาในเพจได้เลยนะครับผมใน Facebook ส่วนตัวผมนะที่ผมลงไว้ให้ถ้าเจอในกลุ่มก็ใครสะดวก add ไลน์ก็ add ไลน์เข้ามาใครถ้าเจอใน YouTube ก็ถ้าจะสั่งซื้อใน YouTube ก็ add ไลน์เข้ามานะครับผมโอเค ผมแนะนำให้เล่นเลย Yamaha ญี่ปุ่นน่ะน่าเล่นเกือบทุกตัว ต่อให้เป็นรุ่นเบอร์เล็กๆพวกหนึ่งห้าหนึ่งก็น่าเล่นน่าเล่นกว่าพวกงานใหม่ๆที่ขายบนห้างเยอะ แล้วก็ราคาตกไม่เยอะด้วยเวลาขายถ้าขายเองอ่ะราคาไม่ตกแน่นอนขายอัพราคาขึ้นได้อันนี้คือเรื่องจริงผมพูดจริงๆอ่าแต่ถ้าแต่ต้องดูสภาพด้วยต้องพยายามเน้นสภาพแต่ถ้าเป็นของใหม่ซื้อมาครึ่งของครึ่งเลยเวลาขายทิ้งอ่าอันนี้คือเรื่องจริงโอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับ